ข้อที่สิบเอ็ดเขาบอกว่าถ้าความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็เป็นคู่อันดับ x y อยู่ใน R cross R เอ่อโดยที่ x บวก y ลบสามเนี่ยน้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะฮะอ่าก็เป็นสมการเส้นตรงอันนึงอ่ะ นะครับเป็นสมการเส้นตรงอันนึงแล้วเอาค่าน้อยนะครับ ทีนี้ความสัมพันธ์ อาร์ สอง เนี่ย ก็คือ x ลบ y น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ นะฮะ แล้วกราฟของความสัมพันธ์ที่เป็น อาร์ หนึ่ง intersection อาร์ สอง เนี่ยคือกราฟอะไร อ๋อโอเคโอเคโอเค งั้นเรามองมองมองแล้วเนี่ย เรามองมองแล้วเนี่ยข้อนี้ไม่มันไม่ต้องคิดเลยนะมันแค่มองมองเลยอะ อาร์ หนึ่ง น่าจะสีอะไร อาร์ หนึ่ง น่าจะสีอะไรหืม
หนึ่ง ข้อหนึ่งน่าจะสีอะไร
เอา อาร์ สอง ก่อนก็ได้ อาร์ สอง สีอะไร
อ่าฮะ น้อยกว่า อืม
ใบให้อ่ะ y เท่ากับ mx บวก c คือรูปมาตรฐานของกราฟเส้นตรงถูกไหม
อืม
อืม
หนึ่งสองหนึ่ง อืม
เพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง มันก็เราย้ายค่าให้เป็นรูปนี้ y ก็เลยเท่ากับลบหนึ่ง x บวกสามถูกป่ะ ค่า c คือค่าจุดตัดแกน y ดังนั้นตอบได้เลยว่า อาร์ หนึ่ง คือกราฟสีอะไร มันมีสองสีอะม่วงกับฟ้า อาร์ หนึ่ง คือกราฟสีอะไร
เดี๋ยวนะ อ่า ม่วง
ถูกกราฟสีม่วงเพราะมันมีจุดตัดแกน y ถูกป่ะเห็นไหม เท่ากับสามอ่ะเป็นค่าบวกอ่ะเออนะฮะ
อืม
ทีนี้กราฟสีม่วงมันมีข้างบนข้างล่างเห็นป่ะ เธอคิดว่ามันอยู่บนหรืออยู่ล่าง
อืม
คือสมการอ่ะมันเป็นน้อยกว่าเท่ากับเนี่ย
อือฮึ
มันต้องไม่อยู่บนก็อยู่ล่างแล้วเอาเส้นด้วยเธอคิดว่ามันอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบน ค่าที่แทนแล้วเป็นจริงอ่ะ ไม่เคยทำเหรอโจทย์อย่างนี้เคยทำป่ะ
อ่า
กราฟของอสมการไม่เคยทำเหรอ ทำไมดูน่างง
เฮ้ย
เคยเออ <laughs> อ่าแล้วทำยังไง อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง คือมันจะต้องได้เป็นภาพแรงเงาใช่ไหมที่อยู่ข้างใต้เส้นสีม่วงหรือไม่ก็อยู่เหนือเส้นสีม่วงใช่ไหมล่ะ
อืม
เออทีเนี้ยคำถามพี่คือมันจะเป็นแรงเงาอยู่ข้างใต้สีม่วงหรือข้างบนสีม่วงอ่า เพราะเมื่อกี้เราคุยจบแล้วว่า อาร์ หนึ่ง คือสีม่วงถูกไหม
ข้างล่างไง
ข้างล่าง เออทำไมถึงคิดว่าอยู่ข้างล่างอืม <laughs> อ่าทำไมถึงคิดว่าอยู่ข้างล่าง
อืมน้อยกว่า
อ่ามันน้อยกว่าโอเคโอเคได้ได้ได้มีคำว่าน้อยกว่า
อืม
ทีนี้ มองมองที่ อาร์ สอง อาร์ สอง เธอคิดว่า อาร์ สอง เนี่ยอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง อาร์ สอง ต้องเป็นสีฟ้าแง่แง่ถูกไหม อาร์ สอง กราฟจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
อาสอง
อืม เนี่ยสีสีฟ้าเนี่ยคำตอบจะเป็นแรงเงาข้างบนสีฟ้าหรือข้างล่างสีฟ้า
อืมเดี๋ยวนะ อ่าน
อืมกำลังนึกอะไรอยู่
อ่าน บนสีฟ้าหรือล่างสีฟ้า
ใช่ใช่มีตัวเลือกอยู่สองอย่างถูกเปล่าไม่บนก็ล่างสีฟ้าถูกเปล่าอะสมการอ่ะอืม เอาบนเอาล่างอ่ะเมื่อกี้เธอบอกว่าของ อาร์ หนึ่ง เอาล่างแล้วเพราะว่ามันน้อยกว่า ของสีฟ้าดูว่าก็น้อยกว่าเหมือนกันนะเอาล่างอีกไหม <laughs> หรือจะเอาบน เพราะอะไร เหตุผลด้วย ไม่ก็แค่ตอบบนกับล่างและเหตุผลนี่คิดนานจัง
อืมนึกเหตุผลไม่ออก
อ่ะงั้นก็ ตอบเท่าที่รู้อะเท่าที่นึกออกอะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องคิดเลยนะโจทย์ข้อนี้ใช่ป่ะมองมองก็ตอบถ้ารู้อ่ะใช่ไหม
อ้าวเหรอ
อ่าอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะข้างล่างเส้นสี เอ่ออันนี้นะสีฟ้าเนี่ยนะข้างล่างเพราะนั้นคำตอบที่น่าจะถูกก็คือบน เอ่อล่างม่วงกับล่างฟ้า ข้อสี่ถูกไหมถูกไหมเนี่ยล่างม่วงกับล่างฟ้า intersection กันข้อสี่ โอเคไหม เอาล่ะมาฟังพี่เฉลยนะฮะ
หนูไม่รู้
อืม คือดูว่าน้อยกว่าเนี่ยอยู่ข้างล่างเส้นกราฟได้ แต่ค่า y ต้องเป็นบวก อ๋อค่า y ต้องเป็นบวก คือความหมายคือต้องเขียนอยู่ในรูปนี้รูปมาตรฐานนี้ นะฮะ ซึ่งข้อหนึ่งข้อ อาร์ หนึ่ง เนี่ยพอเขียนในรูปมาตรฐานแล้วอาจจะเป็นสภาพนี้ นะฮะเอ่อ นี้อ่า เห็นไหม อย่างเงี้ยอยู่ข้างล่างเส้นกราฟได้ นะฮะ ส่วนข้อสองอ่ะมันต้องเขียนให้เป็นอย่างนี้ อาร์ สอง เนี่ย เป็น y ลบ y น้อยกว่าเท่ากับ ลบ x นะฮะ แต่ว่าลบไม่ชอบก็จะต้องเป็น y มากกว่าเท่ากับ x นี่ เป็นเครื่องหมายมากกว่าฮะอยู่บนเส้นกราฟครับ ข้อสองต้องเป็นต้องอยู่บนเส้นกราฟ เพราะนั้นอันนี้ก็ดูวุ่นวายใช่ไหม แบบไม่มีความจำนะไม่จำอ่ะ ไม่รู้ไม่จำไม่รู้ ทำไง แทนค่าดิ เรื่องอสมการจำได้เปล่า ตอนที่เราคิดพหุนามอ่ะ มันก็ต้องจำใช่ป่ะแบบ absolute ยกกำลังสองเป็นส่วนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอ้โหมีหลายเงื่อนไขใช่ไหมจำได้ใช่ป่ะตอนเรียนอ่ะมันมีหลายเงื่อนไข แต่ตอนที่เธอเรียนอ่ะ พี่ก็เคยบอกว่า <laughs> อย่าไปจำเลย ตัวคำตอบดิ นี่ก็เหมือนกันเนี่ยตัวคำตอบดิเธอเธอตัวคำตอบ เมื่อกี้กราฟแรกเธอเลือกว่ามันอยู่ข้างล่างใช่ป่ะ ข้างล่างเส้นสีม่วงอะนะ นะฮะเธอมองซิว่าข้างล่างเส้นสีม่วงมีพิกัดอะไรที่มันง่ายๆบ้าง พิกัดอะไรที่อยู่ข้างล่างเส้นสีม่วง
มันก็เรื่องสีม่วง
เออข้างล่างเส้นสีม่วงมีพิกัดอะไรที่มันง่ายๆบ้าง ที่เมาจี้อยู่เนี่ย
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ เธอก็ศูนย์ศูนย์เข้ามาแทน x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์จะได้ลบสามได้กว่าศูนย์จริงไหม จริงจบเพราะฉะนั้น <laughs> มันต้องแรงเงาข้างล่างเส้นสีม่วงโอเคไหม นี่คือแบบตัวคำตอบไง คือแบบไม่ต้องแทนไงไม่ต้องจำไง เพราะว่าอะสมการมาทำอย่างนี้ได้ เอาล่ะเอาล่ะพอเป็น อาร์ สอง มั่ง อาร์ สอง เส้นสีฟ้าเนี่ยนะดู อาร์ สอง เส้นสีฟ้าเมื่อกี้เธอเลือกว่ามันอยู่ข้างล่างเส้นสีฟ้าใช่ป่ะเอามาพิกัดหนึ่งที่อยู่ข้างล่างเส้นสีฟ้าครับผมเอามาพิกัดหนึ่ง พี่ชอบให้ตัวหนึ่งเป็นศูนย์ฮะค่า y เป็นศูนย์
เป็น
x เป็นเท่าไหร่ อยู่ข้างล่างเส้นสีฟ้า
หรือเป็นอะไรก็ได้
เออเอาเอาช่วยเอาเอาเลขน้อยๆหน่อย
ไม่เป็น
x เป็นหนึ่ง ได้ไหม
หนึ่ง
y เป็นศูนย์
ได้
x เป็นหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ไหม
หนึ่ง
ไม่เป็นเท็จแปลว่ามันไม่ได้อยู่ข้างล่างเส้นสีฟ้าแต่ว่ามันอยู่ข้างบนเส้นสีฟ้าเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือกราฟรูปที่หนึ่งครับ โอเคสีม่วงอยู่ข้างล่างสีฟ้าอยู่ข้างบน intersection กันได้กราฟรูปที่หนึ่งครับจบคิดอย่างนี้ฮะนี่คือวิธีมองมองตอบอ่ะเพราะนั้นช่วยจดเอาไว้นะ ว่าณตอนนี้เราไม่ไม่จำแล้วแหละเพราะว่าเราไม่อยากจำเยอะเนาะให้เราตรวจคำตอบเลย ตรวจคำตอบโดยเลือก หนึ่งจุดใช่ไหมฮะ ทดลองแทน แล้วเราก็จะรู้ว่ากราฟมันจะต้องแรงเงาไปข้างไหนเท่านั้นเอง นะเท่านั้นเองจบ